สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะพาไปห้างกันค่ะ เราเรียกว่าห้าง Aeonmall2 นั่นเอง ตั้งอยู่แถวๆเซนซอกนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Aeonmall เซนซอกนั่นเองนะคะ เราจะพาไปดูว่าในห้างนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ หลายๆคนกังวลนะคะว่ามากัมพูชาแล้วจะไม่มีอาหารฟาสต์ฟู้ดไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าตั้งแต่การเดินทางเลยแล้วกันนะคะ เราก็จะมาบอกสิ่งต่างๆ ข้อแตกต่างระหว่างไทยกับกัมพูชา มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเจอมาแล้วกันนะคะ เราเลี้ยวมาในถนนเส้น 598 นะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้กัมพูชากำลังก่อสร้างเยอะมากๆเลย อันนี้ที่คลุมไว้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นห้างใหญ่ หรือไม่ก็เป็นคอนโดที่ค่อนข้างใหญ่ อันนี้เดาเอานะคะ เพราะดูแล้วเนี่ย ต้องก่อสร้างอะไรอีกแน่ๆเลย อันนี้ก็เพิ่งก่อสร้างใหม่นะคะ กัมพูชาโตไวมากๆค่ะ หลังจากโควิดมาเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าการก่อสร้างคึกคักมากนะคะ รวมถึงการจับจ่ายใช้สอยนะคะ เศรษฐกิจคือคึกคักมากๆเลย สิ่งที่คึกคักอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาน้ำมันค่ะ สูงมากๆเช่นกัน เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มาแรกๆนะคะ ประมาณสัก30 บาทนะคะ ใกล้เคียงประมาณนี้ ตอนนี้คือเท่าตัวแล้วค่ะ ขึ้นมาสูงมาก ของก็แพงมากๆกว่าเดิมนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันทั่วโลกแหละเนาะ เพราะว่าหลังโควิดทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ และสิ่งที่คนกัมพูชาก็ชื่นชอบมากๆอีกอย่างนึงคือเฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะ ทุกบ้านจะต้องมีเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ จะเป็นโต๊ะเตียงเก้าอี้ เตียงเนี่ยบางครั้งนะคะ ถ้าเป็นไม้แผ่นเดียวใหญ่ๆเนี่ยที่เขาซื้อมากันหลายแสนเขาก็ซื้อนะคะ จะเป็นแจกันไม้ต่างๆนี่คือทุกบ้านต้องมีค่ะ นี่ก็เป็นห้าง Lucky Supermarket นะคะ แฟนตกใจค่ะ ปกติแล้วเขาไม่ค่อยได้มาเส้นนี้เนาะ เห็นห้างบอกว่าทำไมมันมาไวจัง อันนี้ใช้เวลาสร้างไม่ถึง 3 เดือนค่ะ ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเมื่อก่อนร้านตรงนี้จะเป็นร้านซ่อมรถนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากโควิดเนาะ บางธุรกิจก็สามารถอยู่ต่อได้ บางธุรกิจก็ต้องลากันไปนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงกันไป ตอนนี้เราเลี้ยวมานะคะ ในเส้นถนนที่ 1966 ค่ะ ผ่านเข้ามานะคะ เราก็จะเจอโรงเรียนเวสเทิร์นนะคะ แล้วข้างๆก็จะเป็น AA Stadium ค่ะ สิ่งที่แตกต่างจากเมืองไทยที่เรามองเห็นชัดๆเลยนะคะ นั่นก็คือโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีสนามฟุตบอลให้เด็กๆนะคะ ไม่ค่อยมีสนามวอลเลย์บอล หรือว่าให้เด็กๆได้ออกกำลังกายมากเท่าบ้านเรานะ บ้านเราเนี่ยเวลาจะสร้างโรงเรียนมันต้องมีพื้นที่เนาะ มีสนามฟุตบอล มีกีฬา มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนก็บอกว่าที่โรงเรียนเขานะคะ ไม่มีครูพละนะคะ ก็มีแค่สอนเรื่องวิชาการเท่านั้นเอง ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ เย็นมาเตะบอล เย็นมาเตะบอลที่นี่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราเลี้ยวมาแล้วนะคะ ในถนนเส้น 1003 ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปเรื่อยๆเลยนะ ขอพูดนิดนึงกับเรื่องการขับรถในกัมพูชานะคะ เราว่าบางอย่างมันเป็นข้อดีคือเขาเป็นคนใจเย็นแต่มันมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ เวลาเขาจะจอดซื้อของข้างทางเนี่ย เขานึกจะจอดเขาก็จอดเลยนะคะ แทบไม่ได้ตีไฟเลี้ยวด้วยซ้ำบางครั้งคันหลังไม่มีการบีบแตรใดๆ ขับรถผ่านไป บางคนจอดแบบว่าก้นโด่งออกมาเลยนะคะสำหรับรถสมมติว่าจะซื้อกล้วยปิ้งก็จอดซื้อได้เลย คันหลังก็ค่อยๆขับอ้อมไป โดยไม่มีการบีบแตรหรือว่าโมโหใดๆ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคันหน้ามันต้องคิดหน่อยไหมอะไรเงี้ย อันนี้เราอยู่บนตุ๊กๆนะคะ เราเห็นหลายๆ ครั้งเลย เราบางทีมันเอ๊ะอะเหมือนกันแต่คนขับเขาเหมือนกับมันเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาไปแล้วนะคะว่า สิ่งนี้มันคือสิ่งปกติ แต่เราคือมันไม่ปกติเนาะมันแบบว่าแปลกดี ความแปลกก็ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีแบบบางคนนะคะ อาจจะไม่เป็นทุกคนหรอก คือหลายๆ คนที่ได้คุยกับต่างชาตินะคะ เขาเจอเหมือนกันนั่นก็คือเวลาเราเดินอยู่ในซอกซอยนะคะ หรือว่าเวลาเราจะเดินบนถนนเนี่ย ถ้าเขาจะข้ามถนนเขาก็เดินมาขวางเราเลยนะคะ หรือในกรณีที่เราจะเดินไปเนี่ยเขาก็จะยืนขึ้นขวางเราเลย เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำผิดอะไรนะคะ เราก็ต้องเดินอ้อมไปนะ ระวังกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรหรอก แต่ว่าคือมันเป็นความแปลกที่เราเจอบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็น ที่ขายต้นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ยาวเลย ตอนนี้ก็คือเป็นห้างใหญ่ไปแล้วนะ พวกต้นไม้ก็คงต้อง move นะคะ ไปที่อื่นย้ายไปที่อื่นไป แล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกมากๆเลยคนกัมพูชานะคะ เขาเป็นคนมีน้ำใจนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนระดับไหนรวยมากมายแค่ไหน เราจะไม่สามารถมองเขาออกได้เลยในบางคนนะคะ เขาจะไม่มีการ acting ว่าเขารวยนะอะไรนะ เขาจะให้ความช่วยเหลือเราเท่าที่เขาจะทำได้ อย่างเราเป็นคนไทยเนี่ยถามบางอย่างที่เราไม่รู้มาใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้ความช่วยเหลือดีมากๆเลยนะคะ แล้วเรามารู้ทีหลังว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการเขาใหญ่โตเขาเป็นทหารเป็นคือมียศมีอะไรนะ แทบมองไม่ออกเลย เขาจะเห็นว่าเราเป็นเพื่อนเท่านั้นเองนะคะ อันนี้จากที่เราเจอมานะคะ แล้วก็หลายๆคนรอบข้างเนี่ยเขาก็จะต้อนรับเราดีมากๆเลย แต่เขาก็จะมาบ่นให้ฟังว่าบางครั้งเขาไปที่เมืองไทยไปเที่ยวเนี่ย บางคนเป็นเจ้าบ้านที่ไม่ดีนะคะ บางครั้งเขาไปถามซื้อของพอรู้ว่าเขาเป็นคนกัมพูชาเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงเลย คนกัมพูชาเขาไม่ได้มีแค่ระดับเดียวระดับใช้แรงงานนะคะ เขามีหลายระดับอีกเหมือนกัน ล่าสุดที่ได้ฟังข่าวก็คือตอนนี้เขาไปซื้อพวกสังหาที่ไทยนะคะ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 18 ล้านนะคะ เขาก็มีระดับเหมือนกันนะ ไม่ได้มีแต่เรานะคะ ไม่ได้มีแต่คนไทยที่มีเงินนะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านั่นคือสิ่งที่เราเจอมาและได้ยินมาจากรอบตัวนะคะ ซึ่งคนกัมพูชาเขาไปเที่ยวไทยบ่อยมาก แล้วสิ่งที่เขาเจอเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ ซึ่งพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้รับการต้อนรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังไงก็ฝากเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะคะ หลังจากที่เรานั่งรถมานะคะ ประมาณ 15 นาทีตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ รถติดด้านในมากๆเลยค่ะ คนเยอะนะคะ ห้าง Aeonmall2 เนี่ยเป็นอะไรที่คนเยอะมากๆเลย บางทีนะคะไม่มีที่จะเดินเลย <laughs> เยอะมากๆจริงๆเลยค่ะ ที่จอดรถก็เต็มค่ะ เข้ามานะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายจักรยานค่ะ เขาก็จะมาตั้งไว้แบบนี้นะคะ คันหนึ่งก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคานะคะ แต่ว่าอย่างต่ำก็150 ดอลขึ้นนะคะ หรือประมาณ 4,500 นะ บางคันก็มีสูงสุดประมาณ 350 ดอลนะคะ หรือประมาณ 10,000 นะ 10,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสินค้าลดราคาต่างๆนะคะ ประมาณ 50% แล้วแต่ช่วงนะ แต่เขาก็จะมีมาตั้งตลอดเลยแล้วแต่ว่าช่วงไหนอะไรลดแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ประตูอันนี้ที่เราเดินเข้าไปเนี่ยเป็น A2 นะคะ แต่ว่าตรงห้องโถงมันจะมีอีกโซนหนึ่งอันนั้นจะเป็น A3 นะคะ จะใหญ่กว่านี้นะ แต่นี้เราจะเข้าประตูเล็กนะคะ นี่ค่ะ ด้านในก็ซ้ายมือก็จะเป็นพวก cosmetic ต่างๆนะคะ แบรนด์ต่างๆ เครื่องสำอางนะ ด้านขวามือก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีลดราคา แล้วก็จะมีพวกช็อปต่างๆ วางเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำธุระที่ธนาคารก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ดูโซนธนาคารด้วยนะคะสำหรับโซนธนาคารนะคะ ก็จะอยู่ชั้น 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวด้านล่างด้วยเวลาเราขึ้นตรงบันไดเลื่อนนะคะ นี่ มุมนี้ก็จะเป็นของใช้ทั้งหมดนะคะสำหรับด้านซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ ด้านขวาก็จะเป็น cosmetic ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะ เคาน์เตอร์แบรนด์ที่นี่ก็พอมีค่ะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าที่ไทยนะคะ ไม่ได้มีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกเท่าที่ไทยมากเท่าไหร่นะ พอเดินขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นสินค้าของทางห้างเองนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็จะมีแยกช่วงนี้ก็ลดราคาอีกเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหมอนต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาชั้น 3 ค่ะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปทำธุระเกี่ยวกับทางแบงก์ก่อนนะคะ แบงก์ที่เราใช้จะเป็นแบงก์ ABA ค่ะ สะดวกสบายง่ายมากๆเลยนะ เขาก็จะมีแอปแบบบ้านเราเลยค่ะ ใช้จ่ายสินค้าทำอะไรได้หมดทุกอย่างเลย จ่ายค่าตุกๆก็ได้เหมือนกัน ABA ง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องใช้ตัว Work Permit หรือใดๆ แค่คุณมีพาสปอร์ตนะคะ ก็สามารถเปิดแบงก์ ABA ได้แล้วนะคะ แล้วก็บริการดีมากทุกๆคนนะคะ พนักงานที่นี่พนักงานแบงก์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง บางคนพูดภาษาจีนได้ด้วยนะคะ คือดีมากๆเลยบริการดีสุดๆไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนแบงก์ต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูทันสมัยใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราทำธุระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินรอบๆนะคะ ว่าชั้น 3 มีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ชั้น 3 เนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ มีแอนตี้แอนด้วย สำหรับใครที่มากัมพูชานะคะว่ากลัวจะทานอาหารไม่ได้นะคะ คือที่นี่มีทุกอย่างค่ะ นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะ ตรงนี้ขายดีมากๆเลยยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ เปเปอร์ค่ะ มี S&P นะคะ นี่ของไทยก็มีด้านบนจะเป็นโซนเกี่ยวกับเด็กนะคะ พวกเครื่องเล่นต่างๆนะคะ วันนี้เราเวลาน้อยนะคะ จะให้ดูแต่ร้านอาหารซะส่วนใหญ่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีเวลาเราจะพาไปดูโซนของเด็กนะคะ เครื่องเล่นต่างๆเนาะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นพิซซ่าค่ะ พิซซ่าคอมพานีนะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กๆเขาก็จะมาที่นี่ซะส่วนใหญ่นะคะ เหมือนมารวมตัวกันเที่ยวเดินเล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเอเชียนะคะ กัมพูชาไทย พวกส้มตำอะไรประมาณนี้ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นพิซซ่านะคะ มีเกือบทุกแบรนด์เลยค่ะ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะสำหรับโซนนี้นะ อันนี้เป็นคาวจูเนียร์นะคะ เบอร์เกอร์อร่อยมาก นี่ค่ะ ก็จะมีเท็กซัสนะคะกำลังเข้ามาแต่ว่ายังไม่เปิดเลย อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์คิงนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น park ค่ะ สามารถสั่งอาหารมานั่งทานแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นบอนชอน มีไก่บอนชอนด้วยนะคะ ถัดจากบอนชอนนะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่อีกเหมือนกันค่ะ ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเลยนะ บุฟเฟ่ร้านนี้บางวันนี่คือเต็ม ร้านนี่คนล้นออกมาเลยค่ะสำหรับซานตาเฟ่นะคะ ราคาก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาสเต็กจานใหญ่ก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ นี่ก็คือสุดทางชั้น 3 นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างแล้วนะคะ นี่ตรงชั้น 3 อย่างที่บอกว่ามีเมเจอร์นะคะ มีโรงหนังแล้วก็มี โบลิ่งนะคะ ให้เล่นด้วยนี่ค่ะ พอลงมาชั้น 2 เนี่ยก็จะเป็นโซนช้อปปิ้งนะคะ พวกเสื้อผ้าอันนี้จะเป็นแบรนด์ Outlet นะคะ เราจะเข้าร้านนี้กันบ่อยมากเนื่องจากราคาไม่แพงนะคะ และคุณภาพก็โอเคเลยนะคะ แบรนด์ Outlet 3 ตัวของเสื้อยืดเนี่ยประมาณ 450 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็มีหลายอย่างให้เลือกทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ บางทีเนี่ยพวกกางเกงก็1แถม1นะคะ คือดีมากๆ ก็จะเป็นโซนแบรนด์ต่างๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะสำหรับชั้น 2 นะ เดินมาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนของแบรนด์พวกนาฬิกาแบรนด์รองเท้านะคะสำหรับสตรี สำหรับผู้ชายก็มีนะคะสำหรับนาฬิกาพวกแบรนด์ต่างๆนะคะ นี่ก็ เลือกเอาได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างแล้วนะ พอดีว่าเนี่ยค่ะผู้ชายกระเป๋าแดงหิวนะคะ <laughs> ก็จะไปหาอะไรทานก่อนเราเลยขอว่าขอเดินอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือชั้นล่างแล้วก็เป็นโทน 3นะคะ เป็น A3 นะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นพวกโชว์พวกรถต่างๆนะคะ เวลาเขาจัดกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะมาจัดประมาณนี้นะคะแถวๆนี้ ข้างล่างก็จะมี Pandora นะคะ ก็จะคล้ายๆชั้น 2 นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์เนม ด้านหลังนั้นก็จะมีร้านแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่สายแบรนด์เนมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยทราบ แต่ว่าก็มีหลายแบรนด์แหละ มีพวกกระเป๋านะคะ มีลิน มีชาแอนคีสนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะสำหรับสายชอบช็อปนะ อย่างที่บอกอีกทีค่ะว่าเราไม่ใช่สายแบรนด์นะ เราก็จะไม่ค่อยทราบเรื่องราคาอะไรเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ผู้ชายกระเป๋าแดงเริ่มหิวแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ทานที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปทานกันที่ TK Avenue นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้วยอีกเหมือนกันนะคะ คลิปนี้น่าจะให้ดูประมาณเท่านี้แหละ ก็จะมีร้านขนมปังนะคะสำหรับคนที่มากัมพูชาแล้วกลัวว่าจะไม่มีอะไรทาน ไม่มีอะไรช็อปนะคะ เข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ Aeon 2 นะ ใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ